สวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดสตูล ในช่วงนี้นะครับเป็นการดำเนินการโครงการสำมะโนประชากรและเคหะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับร่วมตอบแบบสอบถามสำมะโนประชากรและเคหะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผ่านทาง แอปพลิเคชันทางรัฐ เว็บไซต์ทางรัฐ และ เว็บไซต์สำนักงานสถิติแห่งชาติ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และยังมีคุณมาดีครับร่วมลงพื้นที่เก็บข้อมูลแบบสอบถามตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในกรณีที่ครัวเรือนใดไม่สะดวกตอบแบบสอบถามผ่านระบบออนไลน์นะครับ ก็โดยเป็นครั้งแรกในประเทศไทยครับที่เก็บข้อมูลโดยใช้รูปแบบ Digital Census ครับในการเก็บรูปแบบออนไลน์นะครับเพื่อความแม่นยำ รวดเร็วปลอดภัย และข้อมูลเหล่านี้ครับจะช่วยให้ภาครัฐนั้นสามารถนำไปวางแผน เพื่อพัฒนาประเทศ เช่นนโยบาย ด้านการศึกษา แรงงาน สวัสดิการสังคม การพัฒนาระบบคมนาคม สาธารณูปโภค เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเท่าเทียมนะครับให้แก่สังคมไทย และที่สำคัญครับไม่มีการส่ง เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์ หรือไม่มีการให้เจ้าหน้าที่โทรหาเพื่อเก็บข้อมูลสำมะโนประชากร เพราะทุกคนสำคัญนะครับ ทุกข้อมูลมีความหมาย ร่วมสร้างอนาคตไทยให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ